สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ แก๊งเด็กหัดดูบอลครับ เย้
Yeah คือคืนครับคือคืนครับอันนี้คือคืนครับ
โอ้โห หลังจากที่ผมทำคลิปคนเดียวมาตั้งนาน
โอ้
เหงาเหลือเกิน ไม่มีเพื่อนๆเลย ในที่สุดก็กลับมารวมตัวแล้ว
บอกเขาหน่อยว่า ทำไมต้องทำคลิปคนเดียว
ต้องทำคลิปคนเดียวเพราะว่าเพื่อนๆนี่ติดภารกิจหมด แต่ไม่ไม่ได้แปลว่าผมไม่เอาอ่าวไม่ไม่ทำอะไรนะครับ แต่แค่แค่ถ้าถ้าไม่ลงเดี๋ยวช่องมันเหงาไงช่องมันร้าง
เออ
ผมก็ต้องพยายามนิด่นึง
ใช
ก็ต้องขออภัยคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่อาจจะมีคลิปน้อยหน่อย คือก่อนอันนี้พวกเราติดภารกิจจริงๆนะ หลังจากนี้คิดว่าน่าจะอัพได้เยอะขึ้นนะ น่าจะแบบ
ครับผม
เป็นสภาวะปกติมากขึ้น มาพูดถึงเรื่องของเราวันนี้ดีกว่า วันนี้ก็อยู่ในการเด็กหัดคิดนะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับ คู่แรกเลยนะ ก็จะเป็นเชลซีนะครับ เจอกับไอ้จิ้งจอกสยามนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะ ก็โอ้โห
อย่า
หลังจากที่เพิ่งเตะคอนเฟอเรนซ์ไปเองนะ ก็ต้องมาเจอกับจิ้งจอกสยามเลย
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วผลงานของเลสเตอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดีมากนะ ทางเชลซีค่อนข้างดูดีกว่า ก็เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา
เฮ้ย
เราไปพูดคุยถึงเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับพี่ภูพี่ทีม
ก็เป็นเชลซีเนาะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์นะครับ ตอนสามทุ่มเจ้าบ้านเนาะเชลซีคาดการณ์นะครับ น่าจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง เนาะประตูเนี่ยคาดเดาว่าน่าจะเป็นโจเกนเซ่นนะครับ เพราะว่าซานเชสได้ลงเนาะในบอลถ้วยหลัง สี่ คนน่าจะเป็นโควิลยืนคู่กับโทซินอาดาราบิโอโยแบ็กซ้ายก็จะเป็นมาร์คุคูเรยานะครับแบ็กขวาคิดว่านัดนี้เนี่ยน่าจะเป็นลีเจมแล้วแหละสองกองกลางเนี่ยก็คงจะเป็นไกเซโดยืนคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสสามตัวลุกเนี่ยซานโชทางซ้ายทางขวาเนี่ยน่าจะเป็นเปโดเนโตกลางลุกก็เป็นโคพาเมอร์แล้วก็หน้าเป้าคริสโตเฟอร์เอคุนคูแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยอาจจะเห็นเนโตในตำแหน่ง false nine และเอคุนคูน่าจะมาเล่นทางริมเส้นครับผมแล้วทางฝั่งตัวเจ็บของเชลซีเนาะก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างบาเดชิลนะก็ยังไม่กลับมานะครับกองกลางอย่างรีไวโควิลก็เจ็บไปตั้งนานแล้วแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องรอดูอาการเนาะอาจจะมีชื่อสำรองครับเออชาโลบาก็เพิ่งเจ็บไปนะครับโนนี่มาดูเอเก้นิโคลัสแจ็กสันนะครับมาร์กิลก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมตัวเจ็บประมาณนี้เนาะของเชลซีต่อไปทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นไงบ้างครับพี่ทีม
โอเคครับ วันนี้ลูกทีมของรุสฟานิสลอยที่โอ้โหฟอร์มก็ยังกลับมาไม่ได้นะครับ ถือว่ายังอู่ไม่กลับอยู่นะช่วงนี้
อืม
ก็ยังมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นแล้วก็ squad อยู่ด้วยนะครับ ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงมีที่คาดการณ์ของเลสเตอร์นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเบนเซนนะ back four สี่ตัวนะครับ มียานเวสตการ์ดยืนคู่กับวอลฟาสคู่เซนเตอร์นะครับ ซ้ายเป็นคริสเตียนเซนขวาเป็นเจมส์จัสตินนะ ตรงกลางครับซูมาเร่ครับยืนคู่กับเอ็นดีดีสามแนวรุกมีทางซ้ายเป็นมาฟิดีดีตรงกลางเป็นเอลคานูสขวาเป็นโบนาดอตเต้นะครับ หน้าเป้าก็ยังจะเป็นเจมี่วาร์ดี้อยู่ ในส่วนของตัวเจ็บของเลสเตอร์นะ ก็ยังมีตาวูนะที่ยังสำคัญกับทีมแต่ว่าโอ้โหพอเจ็บไปแล้วก็ทำให้มิติในเกมรุกเนี่ยค่อนข้างจะหายไปค่อนข้างเยอะ ก็ยังมีริคาโดเปเรล่าที่ว่าเจ็บอยู่นะครับ เช่นเดียวกับเอสซอนเอดูอาร์นะมา squad ผู้เล่นของเลสเตอร์ก็จะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากก็ยังจะใช้ squad นี้เนื่องจาก squad depth ของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะน้อยปีที่มันผ่านมาของเขาด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม
ก็ ขอเสริมหน่อยนะครับสำหรับ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันในทุกรายการนะ ทางด้านของเชลซีเนี่ยดูจะโปรไฟล์ดีกว่าทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง
อืม
สี่ แล้วก็เสมอแค่ หนึ่ง นะ ไม่แพ้เลยนะ ในทุกรายการที่เจอกัน
ครับ
ห้า นัดหลังสุดนะ ถือว่าจริงๆเป็นเกมที่ค่อนข้างสำคัญกับเชลซีนะ เพราะว่าต้องมีการแย่งพื้นที่ top four กลับคืนมานะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยที่อยู่อันดับ สาม กับ Manchester City ที่อยู่อันดับ สี่ เนี่ยต้องมาชนกันเองนะ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีของเชลซีเลยนะ
อืม
ที่จะเขาเรียกว่าอะไรดี ฉกฉวยโอกาสตรงนี้ไหม
อืมเพราะว่า
ใช่ ในการกลับมาพื้นที่
แล้วอะ
Top โฟร์ ครับผม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าแมตช์นี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะ เรามาพูดถึงรูปเกมคาดการณ์กันเลยดีกว่านะ ไม่เสียเวลากัน คิดยังไงบ้างครับพี่ทีมสำหรับรูปเกมคาดการณ์
เกมนี้นะครับที่ผมคิดไว้ก็คือเชลซีเลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่เจอกันในพักหลังๆมาเนี่ยเจ็ดนัดหลังสุดถ้าย้อนไปเจ็ดนัดเลยเนี่ยเชลซีไม่แพ้เลยการเล่นกับเลสเตอร์นะก็ทำให้เห็นว่าช่วงนี้เลสเตอร์เนี่ยโอ้โหฟอร์มห้านัดหลังสุดก็แพ้หมดเลยแล้วก็ยิงไปได้แค่ลูกเดียวคืออาการค่อนข้างหนักมากคือเรื่องของเกมรับเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาว่าถ้าเชลซีเล่นด้วยความมั่นใจในแบบที่เนี้ยอ่ะด้วยความที่เชลซีไม่มีกองหน้าเป้าแหละแต่ว่าอย่างนัดที่แล้วที่เชลซีเจอเซาท์แฮมป์ตันอันที่เอาเปโดเนโตไปยืน
อืม
false nine เนี่ยมันก็เริ่มเห็นข้อดีบ้างละด้วยความที่เขามีความเร็วแล้วก็สามารถทดแทนนิโคลัสแจ็กสันได้ในบางจังหวะตรงนี้ผมคิดว่าเชลซีเจาะข้างหลังของเลสเตอร์คือวอลฟาสกับเวสเตอร์การ์ดซึ่งโอ้โหมีปัญหาในเกมรับค่อนข้างเยอะในเรื่องการยืนตำแหน่งในเรื่องการดวลกับกองหน้าที่มีความเร็วเนี่ยคือเขาจะมีปัญหามากเชลซีเนี่ยทำตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แบบใช้พื้นที่หน้าเขตโทษแบบดันไลน์เกมรับของเลสเตอร์ขึ้นไปให้ได้เนี่ยว่าเกมนี้น่าจะชนะได้ไม่ยากเลยเพราะว่าศักยภาพในเกมรุกของเชลซีค่อนข้างจะมีความเร็วอยู่แล้วพาลเมอร์ก็สร้างโอกาสได้แม้ว่าช่วงนี้อาจจะฟอร์มตกเพื่อนร่วมทีมอาจจะยิงน้อยลงไปบ้างแต่ว่าคิดว่าเชลซีก็ยังอันตรายอยู่แล้วก็ในบ้านเชลซีช่วงนี้ถือว่าโอเคกว่าเกมนอกบ้านก็ยังคิดว่าเชลซีน่าจะเป็นต่อในเกมนี้ค่อนข้างเยอะครับ
อืม ทางด้านพี่ทีมก็เห็นว่าแนวรุกเชลซีถึงจะยังขาดบางส่วนไปแต่ก็ยังอันตรายนะ แล้วก็เกมรับของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ค่อนข้างแย่ด้วย
อืม
เอาทางด้านของพี่ซันดีกว่า มีเด็กเก่าคุมบังเหียนอยู่ที่เลสเตอร์
อืม
นารุตคิดยังไงบ้าง
ก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่เชลซีเปิดเกมรุกเต็มสูบนะ แล้วก็คาดว่ารูปเกมเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเชลซีเนี่ยขยโยกอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่เลสเตอร์มาตั้งรับ ซึ่งถ้าถามว่าจะมาตั้งรับอยู่ไหม ผมก็บอกเลยว่าไม่น่าอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเกมเยือนด้วย และเชลซีเล่นในบ้านอย่างที่พี่ทีมได้บอกไปนะครับว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะแกร่งมากๆนะเมื่อเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกครับแต่ว่าสนุกสำหรับแฟนเชลซีนะถ้าแฟนเลสเตอร์อาจจะไม่สนุกคิดว่าเชลซีน่าจะเก็บผลชนะได้ครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อไปในการเล่นบอลถ้วยในรายการที่เหลือ แล้วก็การลุ้น top four ในการไป ยู ซี แอล ปีหน้าครับประมาณนี้ครับ
อืม พี่ซันก็ยังมองว่า นี่ นี่ถือว่ายังมองว่าเลสเตอร์อาจจะยังไม่ตกชั้นเลยนะ มองถึงตรงนั้นเลยนะ
อืม
อืม แต่ว่าที่พี่ซันพูดมาก็มีเหตุผลนะ คือมันก็ตรงกับข้อแรกที่เราพูดไปว่าเชลซีมีเกมรุกที่ดีกว่า แล้วเลสเตอร์ก็เกมรับแย่นะ
อืมใช่ใช่
ก็ต่อไปเป็นพี่ภูเลยแล้วกัน พี่ภูคิดเห็นยังไงบ้างเกมนี้
อ่าถึงคิวผมแล้วนะ เกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันเหมือนว่าเชลซีเองเนี่ยมันเจองานที่ง่ายที่สุดแล้วเท่าที่จะง่ายแล้วในในแมตช์หลังจากนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงซะก็ต้องเก็บแต้มให้ได้เนาะก็คือห้ามห้ามแบบศูนย์แต้มกลับมาหรือว่าห้ามแพ้เออแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าสามแต้มเนี่ยที่ที่มันควรจะได้มันควรจะเป็นสามแต้มที่แฟนเชลซีอ่ะดีใจด้วยไม่ใช่เหมือนที่เราชนะโคเปนเฮเกนแล้วมันดูอึดอัดไปหมดเลยอ่ะมันดูแบบทำไมโค้ชเราแม่งทำอะไรไม่ได้เลยวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันกลายเป็นว่าเราใช้นักเตะที่แบบเขาเก่งอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเก่งอย่างรีซ
อืม
เจมส์อย่างกูกูเรย่าอย่างเงี้ยเออกลายเป็นว่าเราใช้จุดเด่นของผู้เล่นเหล่านั้นอย่างเดียวเลยแต่เรื่องของแท็กติกอะแฟนเชลซีก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าสู้ได้เลยไม่รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เจอเลสเตอร์เนี่ยผมมองว่ารูปเกมมันตามหลักอยู่แล้วว่าทีมใหญ่มันต้องต้องขี่ทีมเล็กอยู่แล้วแล้วก็เลสเตอร์นาทีนี้เนี่ยคือพอไปดูเนี่ยมันก็มีแค่เซาท์แฮมป์ตันนะที่ที่ที่แย่กว่าพวกเขาแล้วผมพูดตรงๆนะคือเขา
ใช่
tier เดียวกันนะน่าจะไม่รอดอะอะไรเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็เอ่อตัวเลสเตอร์เองอ่ะเขาคงไม่ได้หวังอะไรกับเชลซีขนาดนั้นหรอกน่าจะไปหวัง
อืม
นัดอื่นมากกว่าใช่นัดนี้เนี่ยก็คงจะสู้เต็มที่นั่นแหละเพียงแต่ว่าเกมรุกเชลซีอ่ะมันยังคงมีความอันตรายอยู่ผมก็เลยมองว่าวันเนี้ยยังไงยังไงเชลซีนัดเนี้ยก็ต้องเก็บสามแต้มแบบแบบมีความภาคภูมิใจมาให้ได้ก็คือไม่ใช่ยิงแค่หนึ่งศูนย์ สองศูนย์แล้วแบบเกมลูกเกมแย่อะไรเงี้ยไม่ได้เออ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมองว่าเอ่อตัวเลสเตอร์เองอ่ะเขาไม่มีความน่ากลัวในเรื่องของเกมรุกเลยเนาะแม้แต่กองกลางเนี่ยก็ก็ยังพาบอลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแล้วมาเจอกับไกเซโดที่ยืนคู่กับเอนโซเงี้ยเออมันดูสู้ยากเออ
อืม
ใช่
สำหรับผมนะใช่ครับก็ก็คาดเดาว่ายังไงเชลซีก็น่าจะบุกกดได้ไม่ยากเรื่องเล่นในบ้านมันก็ต้องก็ต้องมั่นใจเพราะเล่นนอกบ้านไม่ได้เรื่องเลยอะ <laughs> เออ
อืม
เนื้อพูดตรงคือมันเล่นในบ้านอ่ะมันก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเล่นนอกบ้านอ่ะไม่ไม่ได้อะไรเลยอะอะไรเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะเป็นเชลซีที่ขี่เลสเตอร์พอสมควรครับผม
ใช่
อืม พี่ภูก็มองว่าเชลซีเนี่ยน่าจะแบบขี่เลยแบบเลสเตอร์นี่น่าจะแบบต่อต้านไม่ไหวนะ
อืม
ครับ
แล้วก็เลสเตอร์ก็ยังคือทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกันว่าเลสเตอร์เนี่ยมีจุดอ่อนที่เกมรับนะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ก็มาในส่วนความคิดเห็นของผมแล้วกัน ผมขอเพิ่มเติมนิดนึง ผมอาจจะมองต่างจากเพื่อนๆนิดนึง อาจจะไม่เชิงมองต่างแค่เสริมในจุดบางอย่างที่เพื่อนๆไม่ได้พูดแล้วกัน ก็ผมมองว่าเกมรุกเชลซีอ่ะอันตรายก็จริง แต่ว่าผมมองว่าเกมรุกของเลสเตอร์อ่ะถ้าเขาได้สวนกลับอ่ะ คือผมว่าหมัดทีเด็ดสวนกลับของเขาอ่ะก็อันตรายเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นแบบเอลคานูสหรือเป็นแบบเจมี่วาร์ดี้ที่แบบอายุก็เยอะแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าถ้ามีจังหวะแบบจังๆให้เขาเนี่ย โอ้เขาเขาก็ไม่พลาดเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแบบผมมองว่าเชลซีก็ต้องระวังในจุดนี้ไว้นิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าเชลซีอ่ะมันจะมีบางทีที่แบบผู้เล่นอ่ะเล่นผิดพลาดกันเองบ้างแบบเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ ก็ผมมองว่าถ้าจะระแวงอ่ะก็ต้องระแวงในจุดนี้ ผมกลัวว่าเชลซีอ่ะจะบุกเพลิน เพราะว่าเลสเตอร์อ่ะเขามีตัวสวนกลับที่ค่อนข้างไวนะในมุมมองของผม แต่ว่าแต่คิดว่าเชลซีอ่ะน่าจะผ่านเกมนี้ไปได้ไม่ยากแหละ แต่ว่าแค่แค่ต้องระวังในเรื่องของเกมรับไว้ด้วย
ใช่
แบบห้ามประมาทใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่
ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายเลยดีกว่า เรามาฟันธงลงสกอร์กันสักหน่อยแล้วกัน เริ่มจากพี่ซันก่อนแล้วกัน
ครับ เกมนี้มองว่าไม่น่ายากเกินความสามารถนะ คิดว่าเชลซีชนะได้ครับ สามหนึ่ง
อืม
อื
อืม
โดนลูกหนึ่งโดนลูกหนึ่งคิดว่าน่าจะโดนลูกหนึ่ง
อืม เหมือนที่ผมพูดนะ แบบระวังเผื่อมีการผิดพลาด
อืม คิดว่าน่าจะโดนจังหวะสวนกลับนี่แหละ
โอเค ต่อไปก็เป็นทางด้านของพี่ทีมแล้วกัน
คิดว่าเชลซีในเกมนี้น่าจะได้แหละสามศูนย์ในบ้านน่าจะมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเก็บโมเมนตัมมาได้สองนัดด้วย
อืมโอเค
อืม
มั่นใจเลยนะ ต่อไปเป็นพี่ภูแล้วกัน
สกอร์เหรอเออจริงๆในใจมองเหมือนทีมเลยว่าน่าจะสามศูนย์เพราะว่าดูโปรแกรมเชลซีเนี่ยเล่นในบ้านนัดนี้เจอเลสเตอร์เนาะเดี๋ยวไปเยือนอาร์เซนอลนะในลีกอะ
ต้องเก็บนัดนี้อ่ะเก็บโมเมนตัมให้ได้
แล้ว แล้วเล่นลอนดอนดาร์บี้สองเกมติดอาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยยังไงก็ก็ต้องได้เออแล้วก็ต้องสามศูนย์เพื่อความมั่นใจด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับก็ยังมองเหมือนพี่ทีมครับว่าสามศูนย์ครับผม
โอเค สามศูนย์ เหมือนกันนะ ส่วนในมุมมองของผมเนี่ย ผมมองว่า ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่ จริง ๆ อะ ผมแอบรู้สึกว่า เลสเตอร์อาจจะไม่เล่นเกมรับขนาดนั้นหรอก ก็อาจจะเป็นแนวแบบ pressing นะ เพราะว่าตัวของสไตล์ Ruud van Nistelrooy เนี่ย เขาจะค่อนข้างแบบให้ลูกทีมเขาเล่นแบบ one by one นะ ในมุมมองที่ผมมองนะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าจริงไหม ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ผมมองว่า Ruud ค่อนข้างเล่นแบบ aggressive นะ ผมเลยมองว่าน่าจะจบที่ สี่ ประตูต่อ สอง แล้วกัน เชลซีชนะ
ระเบิดระเบ้อ
อืม ผลัดกันยิงเลย โอเค โดยรวมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคู่เชลซีนะ ที่เปิด สแตมฟอร์ด บริดจ์ ต้อนรับการมาเยือนของ เลสเตอร์ซิตี้ เวลา สามทุ่มนะครับ วันอาทิตย์เนาะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามแมตช์ฟุตบอลนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกับพวกเราได้นะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาด
Yeah
การแจ้งเตือนจากคลิปของพวกเรานะ ช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะกลับมาสภาวะปกติแล้วนะ คิดว่าน่าจะกลับมาลงมากขึ้นนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ พวกผมก็จะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ใช่